ก็ เดินแล้ว
เดินเดินทั่วทั่วสวนแล้วเมื่อยขาเลย
เดินเดินกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วตัว
เมื่อยขาเมื่อยขา
ตัว ตัวเริ่มเปียก <laughs> ถามพี่ตุ่มอย่างนี้ว่าปีนี้เราคาดหวังอะไรยังไงบ้างกับทุเรียนรุ่นนี้
ก็คาดเป็นล้าน <laughs> คาดหวัง
บอกว่าเก็บไว้ถ่ายขิงเพื่อนก่อนอย่ารีบดึง
ไม่ป๋า ป๋าป๋าบอกว่าเดี๋ยวจะพาคนมาซื้อ
เออไม่ต้องกลัวราคานี่
เดี๋ยว ขอโลสักสามร้อยป๋า
แต่ราคาตามตลาดเลยไม่ต้องกลัวมา มากดราคากัน
เหรอ แผนป๋าเนี่ยที่เราแพนให้พี่ตุ่มเนี่ยเราแพนยังไงบ้างที่จะกี่ลูกกี่ตันกี่อะไรเงี้ย
ก็ อย่างนี้ก็ประมาณหกสิบลูกเจ็ดสิบลูกแล้วแต่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่
อืม
ใช่ต้นใหญ่ก็แบกมากหน่อย
เฉลี่ยห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
ใช่ประมาณนั้นเลยห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
สมมุติว่าเราตีห้าสิบกลมๆ
ห้าสิบร้อยสี่สิบต้นอ่ะคูณไป
ร้อยสี่สิบต้นก็คือประมาณเจ็ด เจ็ดพัน
เจ็ดพันคูณเอาแค่แค่สามโลพอ
ยี่สิบเอ็ดตัน
ใช่ไหม คูณแค่โลโลเอาต่ำๆสุดร้อยแปดสิบอ่ะร้อยแปดสิบพอ
อ่าเราตียี่สิบยี่สิบตันอะ
พี่ตาสักสองร้อยป๋า
ไม่เราติดต่ำต่ำหน่อยไงต่ำหน่อยแล้วดู
ร้อยแปดสิบไม่เอา
ดูดูเงินไงว่าเท่าไหร่
ขอขอสักสองร้อยเถอะ
ดูเงินก่อน
จะเอาสองร้อย
สามล้านหกแล้ว
เหรอ เกินคาดไหมสามล้านอะ
เกินเกินปีแล้วได้หกแสน
มา แล้วปีนี้ถ้าเกินนี่เสร็จแล้วป่ะ
ของเขา
นี
ของเขา
แล้วแต่เขาจะพี่ไปสงสารนะไม่พี่เอาไปหน่อยค่าน้ำมันอะไรเงี้ยได้อยู่จะไปงั้นไม่ได้ไงผมคนดูแลก็ดูแลตั้งใจดูแลเขา
่ เออ เออ แล้วแต่ว่าเขาจะมีน้ำใจให้เราหรือเปล่า
น้ำใจเอออย่างนั้นได้ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่ากัน
อย่าพูดดังเหลือเกินเดี๋ยวเขาได้ยิน
ก็ดี เบาหน่อย ก็เขาถามผมว่ามาดูแลเนี่ยคิดอะไรไหมบอกผมไม่คิดส่วนอื่นกันที่ถามผมว่าคิดค่าดูแลไหมไม่ไม่ผมก็แค่ซื้อสินค้าผมผมก็มาดูแล
เออ เออใช้สินค้าเราเราก็เป็นที่ปรึกษาให้
ใช่ ใช่ใช่ว่าทุกขั้นตอนต้องทำอะไรบ้างตอนนี้ต้อง
ใช่
อ๋อ
ฉีดยาอะไรหว่านปุ๋ยอะไร
อ่า
ให้น้ำยังไง
อืม
ผมเหมือนเจ้าของสวนดูแลอะไรแต่ว่าให้คุณทำผมแค่บอกเฉยๆนั่นเอง
อ่าคุณก็มีลูกน้องหรือมีเรา
ใช่
ใช่ใช่
ทำไป
ใช่ใช่ผมเป็นประมาณนั้นเลยฮะ
ถามพี่ตุ่มว่ามีการตบทรัพย์ลับหลังไหม เรียกสองแสนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะ
ก้าว
เดี๋ยวโหนกระแสเข้านะ
ไม่มี
ใช่ใช่ไม่ไม่เลยฮะเรา
<laughs>
ทำไงอย่างนั้นฮะ
อ๋อ แล้วทุกสวนที่เราไปอ่ะดอกแบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้ฮะแบบนี้เลย
คือแนวทางเราแบบนี้เลย
ครับแนวทางถ้าคนมาครึ่งทางอาจจะมารุ่นหลัง
อาจจะได้รุ่นนี้
ใช่ใช่รุ่นหลังที่เพิ่งแค่แบบนี้ได้แบบนี้เลยฮะมารุ่นหลัง
ไข่ปลาตาปูเหยียดเตียนหนูอะไรเงี้ยนะ
อืม
มาครึ่งทางคือไม่ยังไม่เต็มสูบเราคือว่าต้องพื้นฐานคือปรับดินก่อน
อ๋อ อืมอืม
อันดับแรกดินดีเตรียมใบรอบใบหนึ่งใบสองใบสาม
อืมอืม
ถึงจะดอกมาเร็วแล้วก็ดอกสมบูรณ์ดีกว่า
อืม ถ้าสมมุติพี่ตุ่มรอบเนี้ย ได้ตามเป้าที่เราแพลนไว้สามล้านกว่า
ใช่
เอาเงินไปทำอะไรดี
เที่ยวก่อน
เที่ยวก่อนเนี่ย เที่ยวก่อนเที่ยวก่อนเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวก่อน
คือแต่เขาก็คงจะดีใจไหมแหมไหนๆรู้จักหวาแล้วได้เงินเพิ่มเติมก็ถือว่าดีใจไงคุ้มค่ากับการที่
เออ เที่ยวก่อนนะป๋า
อ่า
ให้เขามาทำให้
อ่า แล้วรอบนี้เห็นว่าใช้สินค้าน้อยมาก
ก็ไม่เยอะนะก็มีสั่งมาอย่างละครึ่งลัง
อ่า
ทีละลังมั่งก็อยู่ได้หลายวันนะฉีดทิ้งคู่หนึ่งเนาะคู่หนึ่งคิดถึงคู่หนึ่งอ่ะไอนา
อืม
อืม
ตัวเพนคู่หนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ใช้ไม่เยอะ
อืม
ก็มีคนเขาทำอยู่เรื่อยอะ <coughs> บอกว่า
อืม ใช้อะไร
<coughs> ค่ายาเป็นไง บอกว่า คือมันก็ควบคุมได้เนอะเพราะเราไม่ต้องไปซื้อที่อื่นแล้ว
ใช่
อื
<coughs> เราที่ป๋ามาหมดทุกอย่างเลย
ม
ทุกอย่างผมจัดหมดยาฆ่าแมลงยาลาอาหารทางใบปุ๋ยทางดิน
มันแบบเออ มันควบคุม ควบคุมเราได้ เราไม่ต้องไปหาซื้อแบบว่า นู่นนี่นั่นมาใช้อย่างเงี้ย
อ๋อไม่
เอาของป๋าคนเดียวเลย
หมายถึงยาลาเนี่ย
ทุกอย่าง
ป๋าก็แนะนำ
ใช่ใช่ป๋าจัดมาให้
ซื้อมาให้ด้วยซ้ำ
ซื้อมาให้ใช่
อ่าใช่
อ๋อเหมือนเหมือนฝากซื้ออะไรเงี้ย
และ
คือ
ใช่คือราคาก็ราคาบินร้านเลยผมไม่มีการบวก
คือ
ผมไม่มีบวก
อ๋อ
เราไม่ต้องไปร้านขายยาเลยอ่ะ
ใช่คือเหมือนกัน
อ่าอ่า
เออ
ราคาผมไม่ไม่คิดบวกให้ไม่คิดบวกเลย
มันก็ดีอย่าง
คือง่ายๆ
เออ
เราใช้อะไรดีซื้อมาให้ด้วย
ใช่ของผมใช้อยู่เนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็มาเบิกเงินไปตามบิน
ใช่ใช่ตามบินตาม
ใช่
อ๋อ
บิน
หรือ service พิเศษนะดูนะ
ใช่ มันคือมันควบคุมค่าใช้จ่ายได้หมดเลยไง
ป๋าเนี่ย
เออ
ว่าเออ เราจ่ายป๋าคนเดียวพอแล้วเราไม่ต้องไปจ่ายร้านขาย
อ๋อ
ไม่จ่ายคนอื่นอื่นไงก็คือ
ยาอีกแล้ว
อ๋อ
ว่าจุดเดียวคือรวมบินแค่นี้แค่นี้
อืม
อืมอืม
มากี่บาทเนาะปีนี้ลงทุนแสนหนึ่งได้กี่ล้านโอ้โห ลงทุนแสนเดียวได้มาสามล้านกูปวดหัวเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เครียดเลยเครียดเลยเครียดเลยนะ
อย่างนี้เครียดเลย
เครียดเลย
แสดงว่าบิลนี้ยังไม่ถึงแสนเลยเนี่ย
อะไร ไม่ต้องยังมาเท่าไหร่มีนักก็มีไอ้โปรแคโปรแคปนั่นเองที่ว่าไม่มีโปรแคเนาะที่ว่า
เออ
ช่วงแรกนั่นเองพอหลังก็เบาเบาๆเรื่อยๆมีช่วงแรกปรับปีให้ดีนั่นเองที่ว่าทุกปีละครั้ง
อืม ผมว่าจะไม่เกินสองแสน
ใช่ มันจะเป็นช่วงแรก
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนี่ผมว่าไม่เกินนั้นเดี๋ยวพอ
อืม
พอมาเราพอไปลูกแล้วก็ฉีดลูก ฉีดใบแค่นี้สลับ
อืม
อืม
กันฉีดลูกฉีดใบ
อืม
ลงดินก็ปุ๋ยสองหกสอง
อืม
เบ่งภูแค่นี้ไม่มีอะไร คือผมสวนต้นแบบอะไรก็ไม่ได้ห้ามเป็นห้ามเสียห้ามตาย
อืมห้ามเป็นเลยต้อง
อ๋ออยู่คือส่วนนั้นเลย
ใช่
ต้องอยู่ในโปรแกรมเป๊ะเลย
ขนาดดอกไม่มาดอกหายคุณนกยังบอก
อืม
ทำไงลงจงให้ดอกหายได้ไงไปไหนอย่างเงี้ย
อืม โดนโดนโดนไม่เลียวนะ
ไม่ได้ขนาดดอกร่วงวิ่งกลับไปร้านยา
เออ
เป็นไงร่วงวะเครียดอีก
เออ
ฉีดยาก่อน
ตอนนี้อยู่หมดแล้ว
ขนาดฉีดสามวัน วันที่สามฉีดแล้วมันร่วงไงได้อะไรมันร่วงไงว่ายามันไม่ดีเปลี่ยนไหม
อืม เปลี่ยนใหม่เป็นยายอ่าตอนนี้อยู่
เนี่ยเป็นยาอีก ตอนนี้อยู่แล้ว
สงบแล้วนะ
ใช่ใช้ยาลาไปแล้ว
อ่า
ทีแรกก็เราคิดว่าลาไม่มีไงไม่เคยใช่เลยอ่ะมาเจอทีเดียว
ครับ
อืม
ตายเลยเรา
อืมให้พี่ตุ่มสรุปอย่างนี้หน่อย ซานโฮโมเดลของเราดีไหมพี่ตุ่ม
สุดยอด
สุดยอดนะ
พันเดียวอืม
สุดยอดเลยเยี่ยมเลยอ่ะยิ่ง
เยี่ยมเลย
ไม่เคย
ยิ่งกว่าเยี่ยมอ่ะ
อ่ะ
ก็เพื่อนมานะเมื่อวานมาดูบอกโอ้โห
ต่ำๆเลยเรา
คือเราคนทำไม่เป็นไม่มีความรู้ไง
อ่า
มาถึงขนาดเนี้ยเพื่อนก็มาโอ้โหแบบขอมาดูเล่าให้ฟังอ่ะมันก็ขอมาดูกันแบบเกือบสิบคนเมื่อวานนี้นะ
เนาะ
ใช้อะไรใช้อะไรอ่ะบอกปีหน้าเดี๋ยวจะใช้มั่งเว้ย
ใช้ป่าจงบอกดิ
เออก็บอกให้เบอร์ป๋าไปเมื่อวานมีแต่คนขอเบอร์ป๋าไปก็บอกเออเนี่ยลองคุยกับป๋าเขาเองเดี๋ยวป๋าเข้าไปดูแลเขาไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรหรอก
เออ
อ่
ใช่
อืม
ตอนครึ่งทางนี่ก็ดูได้นะครับไม่ใช่ว่าตอน
า
ใช่
ตอนแรกครึ่งทางนี่ก็ดูได้
อืม
อืมอืมเนี่ย
ขึ้นมาครึ่งทางก็ยังได้อยู่ยังเร็ว
คือเพื่อนอ่ะทำสวนกันมาคนละยี่สิบสามสิบปีแต่เขายังไม่มีดอกเลยนะ
โอ้
อืมแต่ละคนอ่ะอืม
แต่ใจเราคงจะดีใจนะ
สวนเรามีต้นขิงไง
ใช่
<laughs>
เมื่อวานนี้ที่จริงจะนัดเมื่อวานแล้วแต่เราไม่รู้เวลากลับไงเพื่อนมันบอกว่าทำไมไม่นัดมาเมื่อวานนี้
อ่า
อืม
อืม
บอกนี้ไม่อืม
คุณกวินเขาก็ไม่ว่าคนรอเรานี่ออกสายตลอดเนี่ย
อืม
ใช่
ขนาดนัดเช้ามามาสายเนี่ย
เมื่อวานก็ไปอีกแปลงนึง
เออ
หนัก
ไม่ผิดหวังอ่ะไม่ผิดหวังใช่
ที่ ไม่ผิดหวังนะ แล้ว ป๋าจงเราเป็นไง service ดีไม่ดี
ดีดีดีมาก
ถ้าคนอื่นจะใช้บริการนี่พี่ตุ่มการันตีไหม
ใช่การันตีเลย
กิ่งกลางนะ
คือ ฮัลโหลมาแป๊บเดียวก็มาถึงมาถึงที่
อืมอืม
เออ
แล้วอ่ะ
เขาจะไปหาลุงจงที่ไหนเพจไหน
เพจบรรจงลงสวนครับ
บรรจงลุงสวนครับ
ผมก็มีเบอร์เลยครับ
บรรจงลง
เบอร์
เพจบรรจงลงสวนฮะ
สวน
เบอร์ก็อยู่ในเพจก็ไปโทรหากันเอาเอง
ครับ โทรหาได้เลยแล้วผมก็วิ่งถึงสวนเลย
ถึงตัวเลยนะ
ครับไม่ต้องกลัวดูแลว่าโทรตอนไหนผมรับตอนนั้น
อ่า เหรอ
อ่าไม่ต้องกลัวผมดูแลตลอด
กลาง
ไว้ใจ
กลางคืนนี่ก็ได้
กลางคืนไปไม่เห็นดอก <laughs> กลางคืนไม่เห็นดอก
อ่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นแนวทางของซานโฮโมเดลเต็มระบบนะ
ใช่ครับเต็มระบบ
ต้องบอกว่าแปลงนี้เต็มระบบ
ใช่
เต็มทุกอย่าง
ตั้งแต่ตัดลูกขาย
ใช่
คือ
เริ่มมาเลย
เริ่มดินเลย
เริ่มดิน
ดินยันต้นเลย
จนณ จนณตอนนี้ออกดอกก่อนเซียนข้างบ้านอีกแล้ว
ใช่
คน
ข้างบ้านเลย
ทางป่านก็ออกก่อนนี่ปีนี้ออกก่อนเขา
ลูก ลูกชายบอกว่าไงเออ
ใบออกหรือดอกออก
ปีเนี้ยเขาแพ้เราไงเขา
ไม่แพ้แพ้หลุดลุ่ยเลย
ปีที่ก่อน ไม่แพ้พี่ตุ่มแพ้เขา
อืม
ดอกไม่มี
อ๋อ
ดอกไม่มี
แล้วปีนี้
ปีที่แล้วเราขาดวิ่นเลย
ใช่
แล้วปีนี้เราแซงเรามาครึ่งทางก่อนครึ่งทางอีกแล้ว
อ๋อ อ่ะ สรุปซานโฮโมเดลดีไม่ดี
ดีค่ะ
เยี่ยมครับซันโฮผมบริษัทเนี้ยแน่นอนครับ
นี
สุดย่อด
สุดยอด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ